ถ้าคำถามถามว่าแบบนี้มีลูกได้ไหม ก็มีได้ ถ้าถ้าองคชาตมึงยังอยู่ไม่ได้ขาดหายไปอ่ะหมายถึงว่าถ้ากระดอมึงยังอยู่อ่ะมันไม่ได้ขาดหายไปอ่ะ
อ๋อ บาง บางคนนี่อาจจะเลิกคิดเรื่องมีลูกไปเลยครับ ถ้าพิการ
อ่าใช่ แต่สุดท้ายแล้วมันมีได้ อสุจิก็ยังออกได้ เพียงแค่แต่ละคนลองไปค้นหาวิธีการเอา ว่ามันจะทำให้อสุจิของตัวเองหลั่งออกมาได้แบบไหนยังไง
อืม อืม
ซึ่งก็มันจะเรียนรู้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่ลองปฏิบัติ
อืม
<laughs> มันก็ต้องลองดูอ่ะก็ก็ก็อาจจะต้องหาพื้นที่ส่วนตัวใช่ไหมหรือจังหวะส่วนตัว
อืม
เราก็ลองหาวิธีการทำดูกระตุ้นมันดู กระตุ้นมันแบบไหนอ่ะก็ช่วยตัวเองไง
อืม
อันนี้คือวิธีการง่าย ๆ
อืม
แต่แต่เพียงแค่จะบอกว่า ถ้าบางคนมันกระทบกระเทือนไม่รุนแรงมากนะเว้ยเออมันก็อาจจะกระตุ้นแล้วมันก็ยังออกได้ปกติแต่ถ้าสำหรับพี่เนี่ยช่วงห้าปีแรกหกปีแรกเนี่ย
อืม
กระตุ้นยังไงก็ยังไม่ออก
อืม
เออ ลองไปยังไงก็ยังไม่ออก จนเราไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า
อืม
เวลาเราช่วยเหลือตัวเองเนี่ย หรือเราจะทดลองอะไรอย่างนั้นนะ ลองให้บีบตรงหน้าขาดู ถ้าสำหรับคนไขสันหลังบางคนที่ยังมีอาการขาเกร็งขากระตุกได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ ก็แต่ว่าจังหวะ จังหวะก็ต้องสอดคล้องกันนะ
ครับ
เออ <laughs> หมายถึงทั้งความเร็วทั้งการกระตุ้นอะไรต้องสอดคล้องกัน ก็ลองบีบหน้าขาดู
อืม
ซึ่งพอเราลองบีบในจังหวะที่มันถูกต้อง เฮ้ย มันออกจริงว่ะ